สวัสดีค่ะ ช่องแม่มารวย ช่องมารวยนะคะ จะมารีวิวอ่าเหรียญนะคะ รัชกาลที่เก้าค่ะอ่ารัชกาลที่เก้านะคะ ใครที่มีสะสมไว้อ่าแล้วใครที่ต้องการจะหาสะไปสะสมแล้วไปอ่าเป็นสิริมงคลนะคะ ค่ะด้านหน้านะคะ ทรงผนวดเมื่อปี สองแปดเก้าเก้า ค่ะ เป็นเหรียญที่สวยงามมากนะคะอ่าค่ะ มาแบ่งปันและแชร์ให้ดูนะคะ ใครที่ชอบสนใจหรือติดตามอ่าช่องมารวยได้นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นผ่านการใช้งานมาอ่าในปีพศอ่าจะด้านหลังจะสภาพที่ใช้งานมานานมากนะคะนี่ค่ะสองห้าศูนย์แปดหรือหนึ่งแปดประมาณนี้นะคะอ่ะทุกคนดูนะคะดูนะคะ ใครที่สายตาดีหรือใครที่อ่านี่ค่ะ แม่มาอยากจะแบ่งปันให้ดูค่ะ นักสะสมใครที่ชอบสะสมหรือติดตามอ่ามีไว้ติดตัวเป็นสิริมงคลของเรานะคะ รัชกาลที่เก้าสมัยประชนมายุปีพศอ๋อเก่าแก่มากเลยค่ะ สวยงามไหมคะ?